เหนื่อยหนักแค่ไหนถึงล้มแต่ยังยืนแทบจะหายกล้ำกลืนเมื่อยินเพลงไม่ยอมยา บทเพลงเคียงข้างกัน ทุกคืนวันไม่เคยเหงาปลอบใจ เราได้คลายความเศร้าฉันฟังมาแต่วัยเยาว์ฉันรักเพลงลูกทุ่ง ขอเสียงคนสวยหน่อยเร็ว ลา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  เป็นเสียงเพลงบอกรักเป็นเสียงเพลงบอกคิดถึง เป็นเสียงของความซาบซึ้ง ที่ติดที่ตรึงหัวใจเรื่อยมา ส่งต่อไปบอกถึงความห่วงหา ให้คนที่จากลา บ้านเกิดมาไกล เป็นเพลงที่ร้องร้องอะไรมันใจอยู่ไกล กินดินกินคนชื่นใจในทุกวันคืน เป็นเพลงที่ร้องร้องอะไรมันใจอยู่ไกลกินดินกินคนชื่นใจ ฉัน
มีแต่ของเล่นแม่
รักเพล งลูกทุ่ง ครับผมต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ทั้ง เอฟ ซี ของไลอ้อนด้วยของซันของพี่ฟอร์มของพี่หมิวของน้องลีโอด้วยนะจ๊ะ กราบสวัสดีทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะจ๊ะ วันนี้ขอเป็นคนมารยาทงาม นะครับผม สวัสดีคุณแม่ด้วยจ้ะโอ้โหแสงไฟแยงตามาก สนุกกันต่อเลยไหม เล็บขบกันสักนิดนึงนะแม่นะ จัดไป กินยาผิดซอง ไปอยู่ที่ไหนเห็นใครต่อใครเรียกผมบิลลี่พอผมยกมือชี้ดูเหมือนสอนรามก็หายเพ้อ จมูกโด่งโด่งมันสอรพงษ์เหลือเกินวันก่อนมีคนอื่นว่าไอ้เบิร์ดธงชัยแม่งบอก มีคนมาขอลายเซ็นจนมือเป็นหวัดสองหูได้ยินชัดลูกชายสมบัติใช่ไหมน้อง หากเล่นละครจะพูดที่เรียมคงเหมาะจอแต่ให้ผมวิเคราะห์ให้ผมนั้นเหมาะสมตัวนาน แต่งตัวไปงานวัยรุ่นพากันมารุมชีเรียกผมว่าแดดโอบีดู อะไรจะปานนั้น พอถ่ายรูปด้วยยอมเสียเวลาไม่ว่ากัน อยากให้ออกเทปคู่ขวัญกับน้องเบนพรชิตา อะไรนักหนาเริ่มมีปัญหาเรื่องความหล่อ ผมจึงไปหาหมอขอรับคำปรึกษา หมอตรวจร่างกายไม่ทันเท่าไรก็ยิ้มสบตา บอกทุกอย่างที่เล่ามาเพราะผมกินยาผิดซอง แต่งตัวไปงานวัยรุ่นพากันมารุมทีเรียกผมว่าแดดโกบีดูสิอะไรจะปานนะ พอถ่ายรูปด้วยยอมเสียเวลาไม่ว่ากัน อยากให้ออกเทปคู่ขวัญกับน้องเบนพรชิตา อะไรนักหนาเริ่มมีปัญหาเรื่องความหล่อผมจึงไปหาหมอขอรับคำปรึกษา หมอตรวจร่างกายไม่ทันเท่าไรก็ยิ้มสบตา บอกทุกอย่างที่เล่ามาเพราะผมกินยา ผิดซองอ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ ขอบพระคุณต่อเลยจ้ากับทำให้รักทำไม อ่า เฮ้ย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  ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ อยู่ดีๆมาทำให้รักทำไม แต่ก่อนแต่ไรไม่มีใครให้ห่วงพอเจอเธอรักเธอจนสุดสู้ รักตุกบ่วงเธอลวงให้ช้ำใจ อยู่ดีๆมาทำให้ฉัน รักเธอได้แต่เพ้อตอนเจอก็มองไม่ รู้ไหมเธอว่าเธอสุดโหดร้ายฉันคนใกล้สุดอะไรเหลือประมาณ คิด ว่าเธอแสนดีเอาใจอย่างนี้อย่างนั้นรำพันคำหวานมันเทพธิดาจากช้างวิมานมาประทานความรักปักใจฉันอยู่ดีๆมาทำให้รักทำไม ดังต้นไม้พอได้น้ำดูงามนั้น เหมือนกองไฟโลมลามติดตามพลัน เปรียบใจฉันดังต้นไม้ จนใกล้ ตาย อยู่ดีๆมาทำให้รักทำไม แต่ก่อนแต่ไรไม่มีใครให้ห่วงพอเจอเธอรักเธอจนสุดโส รักก็ห่วงเธอลวงให้ช้ำใจ อยู่ดีๆมาทำให้ฉันรักเธอได้แต่เพ้อตอนเจอความมองไม่รู้ไหมเธอว่าเธอสุดโหดร้ายฉันคนใครสุดอะไรเหลือประมาณ คิดว่าเธอแสนดีเอาใจอย่างนี้อย่างนั้นรำพันคำหวานมันเทพธิดาจากชั้นวิมานมาประทานความรักปักใจฉัน อยู่ดีๆมาทำให้รักทำไม ดังต้นไม้พอได้น้ำดูงามนั้น เหมือนกองไฟโลมลามติดตามพลัน เปรียบใจฉันดังต้นไม้ จวนใกล้ ตาย แต่ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับคุณแม่ครับ ขอบพระคุณมากเลยนะครับ ขอบพระคุณครับคุณแม่ ขอเบอร์นู้นเหรอแม่ แม่เอ๋ฝากมาแม่เก๋อ่า วันนี้ทอดปลาสลิดมาเปล่า นะ เดี๋ยวไปเจอกันนะจ้าจ้าจ้าขอบคุณครับแม่ ยาวไปยาวไปเวลามีจำกัด มามา หอมมาลาย <laughs> มาจากเจ้า ขอบคุณครับเร็วแล้วแล้วแม่มามา อ่ะ เจ๊เตรียมตัวเลยเจ๊หนูจะได้ชื่อเจ๊แล้วนะ เจ๊หมิวเจ๊หมิว เจ๊แอลเหรอแม่ไอ้น้องแอลสิขับรถสองแถวส่งแอลเดินรามขอบคุณครับขอบคุณครับแม่จังหวะนี้ต้องเร่งหน่อยนะ เขาดาวยี่สิบวิ สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้าขอบคุณมากครับแม่ สิบสี่ สิบสาม ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับสิบเอ็ด สิบ เก้า แปดเจ็ด หก ห้า สี่สาม สอง สองสอง สองยังยังหนึ่งไม่ได้เพราะว่าเงินยังไม่เข้าคอครับ อ่าหนึ่งได้แล้วครับ โอเค ครับผมเดี๋ยวพบกันต่อนะฮะกับอ่ะเซลฟี่ก่อนมา เดี๋ยวมาอีกจ้า มา อ่ะขอเซลฟี่ อ่ะเซลฟี่กับที่นี่นะจ้า มามามา อ่ะหนึ่งสองสาม อีกทีครับหนึ่งสองสาม เลอเลิศ ไป โอเคครับเดี๋ยวพบกับพี่สาวคนสวยผมต่อเลยครับพี่หมิวเขมจิราครับ